คลิปนี้เดี๋ยวเรามาเล่น Super Hero ตู้นี้กันค่ะ อ่ะโอเค เข้าคอ 2-1 ขัดขา นับจังหวะ 2 ให้ทัน เข้าท่าแล้วออกแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิคะ งอบินมาสมกับเป็นซูเปอร์แมนเลย คือถ้านอนอยู่มุมนี้เหลี่ยมนี้ แล้วเล็งไม่พลาดงับทัน เก็บของได้เลยค่ะ อ่ะ กระเด็นมานอนมุมนี้ยิ่งถนัดใหญ่เลย อุ๊ย แต่เข้าไม่ลึกอ่ะ โอ้ย เกือบหล่นก่อนถึงปล่องแล้ว ฟึบ เอ้า หลุดเข้าเพิร์สมาด้วยเหรอ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็จะพยายามเล็งให้เข้า 2-1 ขัดขามากกว่าค่ะ เขาจะแน่นและก็ลอยมาไกล เอ้า กดงับไม่ทันอีก เอาแล้วไง นอนผิดองศานี่งงเลย เล็งไม่เป็นแล้ว งั้นไปเล่นตัวนู้นก่อนดีกว่า เฮ้ย โห อีกนิดเดียว เดี๋ยวไปลากกลับมาเล่นใหม่ค่ะ เฮ้ย โอ้โห ตัวลอยด้วย งับ ได้ดี นั่นไง คือตั้งใจจะเล่นแค่ซูเปอร์แมนให้หมดนะคะ เหลืออีก2ตัวแล้ว ลุยต่อ สวยเลยค่ะ ตะแคงมุมปล่องแบบนี้ เล็งหน้า2หลัง1ไปเลยงับ แน่นๆค่ะ ตัวสุดท้ายแล้ว งับ โห ไม่อยากเหลืออยู่คนเดียวละสิ ไปไปไป น่ารักอ่ะ วันนี้ได้คุณซูเปอร์แมนกลับบ้านไปหมดเลย ลองขยับมาเล่น Care Bear ตู้ข้างๆต่อดีกว่า โห กดงับทีขาน้องแบร์สั่นเลย อ่ะ ตัวลอยแล้ว ขอแค่เล็งไม่พลาด มาไหม สวยๆ วิลงสวยอยู่แต่งับไม่ทันมาไหม วิมาด้วยอ่ะ นั่นก็นอนซะมีใจเชีย งับ อุ้ย เล็งยากแล้วไงจะมาไหม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เฮ้ย พวกเธอเป็นเด็กดีกันมากรู้ตัวไหมเนี่ยไป กลับไปด้วยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ